พระคาถาพระสีวลีฉันข้าว ให้สวด3จบ5จบ7จบ9จบหรือ108จบ จะพลิกดวงชะตาจากยากจนหรือตกต่ำ ให้กลายเป็นคนมั่งมีมั่งคั่ง ด้วยลาภยศเงินทองข้าวของและโภคทรัพย์รวมไปถึงหมดหนี้หมดสินกันนะครับตั้งนะโม3จบแล้วสวดพระคาถาว่า นะโมพุทธายะ สิทธังนะชาลีติ ประสิทธิลาภา ปสันตจิตตา สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พะหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนะ วิกาละโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ